มือนกับว่ามีคนเข้ามาเที่ยวหรือมาทำอะไรสักอย่างนะคะ เป็นกลุ่มคนนี่แหละ แล้วเขาก็เกิดน้ำขึ้นเนาะ แล้วก็หายกันไปหมดทั้งกลุ่มเลย ถ้าเป็นความเชื่อในเมืองไทยนะคะ เราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับประตูไปเมืองลับแลหรือเปล่า เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นซุ้มประตูใหญ่ยักษ์อะไรสักอย่าง ประตูทะลุมิตินะคะ แล้วก็เดินออกมาข้างหลังก็จะไปเจอทะเลเลยค่ะ ที่เคยบอกไว้นะคะว่าทะเลชิลีเนี่ยอันตราย คือมันอันตรายจริงๆ มันไม่มีคนลงเล่นหรือเล่นก็เล่นแต่ตื้นๆนะคะ เพราะว่าคลื่นมันแรงอย่างนี้จริงๆ แต่ว่ามันเป็นสวรรค์ของนักเซิร์ฟมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบเซิร์ฟเนี่ย แล้วก็เนี่ยมันชายคนหนึ่งแหละที่ไม่กล้าลงเล่นนะคะ แล้วก็มีความแอบหลอนคือถ้าใครเขาเสียชีวิตนะคะ ที่ชิลีเนี่ยเขาจะมีการเอาป้ายเนี่ยมาติดไว้ในสถานที่นั้นๆนะคะ ว่าคนนี้เสียชีวิตที่นี่นะอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ได้บอกสาเหตุเนาะ ก็แอบหลอนอยู่นะ